8 เป็นเรื่องของ ล็อกนะครับ เขาให้โจทย์ มาแล้วก็ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของล็อกฐาน 10 นะครับ ว่าเลขข้างหลังล็อกจะเป็นตัวไหนนะครับ เราก็เริ่มจาก ต้องทำทุกพจน์ ให้มันอยู่ในรูปของล็อกฐาน 10 และไม่มีเลขหน้าล็อกด้วยครับ และกำจัดเลขหน้าล็อกด้วย เริ่มจากแปลง 2 ให้เป็น ล็อกก่อนนะครับ เริ่มจากแปลง 2 ให้เป็นล็อกฐาน 10 ก่อน 2 ถ้าเป็นล็อกฐาน 10 เราก็เอาล็อกฐาน 10 คูณเข้าไปได้เลย ล็อกฐาน 10 ครับ ล็อก 10 ฐาน 10 คูณเข้าไปได้เลย เพราะเรารู้ว่าตัวเนี้ย มันเป็น 1 นะครับ ถ้าเลขฐานกับเลขข้างหลังเหมือนกัน มันจะมีค่าเป็น 1 และเรารู้ว่า 2 คูณกับ 1 ก็ได้ตัวมันเองนั่นแหละนะครับ ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนคือเลข 1 ครับ สามารถเอาไปคูณได้โดยที่ค่าไม่เปลี่ยน แล้วเราก็โยน 2 ขึ้นไปนะครับ เราก็โยน 2 ขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลังของข้างบนครับ โยน 2 ขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลังของข้างบน ก็จะไปอยู่ตรงนี้และ 2 ข้างหน้าก็จะหายไปครับ เสร็จแล้ว 10 กำลัง 2 10 กำลัง 2 เราก็จะรู้ว่ามันเป็น มีค่าเป็น 100 ครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น 100 ได้เลย หรือใครที่สามารถเปลี่ยน 2 เป็นล็อก 100 ฐาน 10 ได้เลย ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย ใครที่จำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนได้เลย ลบด้วย ล็อก 10 ฐาน ล็อกฐาน 10 นะครับ ล็อก 2 ฐาน 10 แล้วก็ลบด้วย พจน์ข้างหลัง เราโยน 2 กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะเราต้องกำจัดเลขหน้าล็อกด้วยครับ กำจัดเลขหน้าล็อกด้วย ก็จะกลายเป็นล็อก 5 กำลัง 2 ฐาน 10 ครับ 5 กำลัง 2 เราก็รู้แล้วว่ามันเป็น 25 ครับ ก็เขียนเป็น 25 เลยก็ได้ครับ ตอนนี้เลข ล็อกของเราก็พร้อมที่จะทำกันแล้วครับ ก็อยู่ในรูปของล็อกฐาน 10 ทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็พร้อมที่จะ เข้าสูตร ผลต่างล็อกครับ สูตรก็จะเป็น ล็อก m ลบล็อก n
ชีวนะที่หนูใช้อยู่ เพราะไม่รู้ว่านอกจากกระตุ้นจากฤทธิ์ยาเองแล้วมันจะรู้สึก
เท่ากับ
บ้าง ก็อยากให้หนูได้รับยาตามที่หนูได้รับ
ล็อก
ยอมเรียก
m หาร n นะครับ
ซึ่ง
ถ้าฐานเหมือนกันก็สามารถ
ให้สะอาดที่สุด
เอาเข้าสูตรนี้ได้เลย เป็นสูตรล็อกผลหารครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำทีละคู่ ทำคู่ข้างหน้าก่อนนะครับ ถ้าไม่มีวงเล็บเราจะต้องทำจากซ้ายไปขวาครับ ก็เริ่มจาก เอา ล็อก 100 กับ 2 มันลบกันอยู่ เราก็ใส่เป็นผลหารได้เลยครับ ก็จะเป็น 100 หาร 2
พูดถึงข้าว
แล้วก็ลบด้วย ล็อก 25
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
เสร็จแล้ว 100 หาร 2 เราก็จะรู้ว่า
เป็นช้าเลย
100 หาร 2 เราก็จะรู้ว่ามันเท่ากับ 50 นะครับ 50 ก็เป็นล็อก
อาจจะต้องไปแต่
50 ลบอยู่กับล็อก 25
มองหาเรื่องมีภายได้ พอมันกล่าวว่า จะติดอยู่บ้านอยู่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เสร็จแล้ว คู่นี้เราก็ทำกันต่อนะครับ มันเป็นล็อก ลบกันอยู่ เราก็เอาเข้าสู่ล็อกผลหารเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นล็อก
อยากให้ดิฉันได้เยอะเลยข้างนอกเยอะเกินไปนะ
50 หารด้วย 25 ครับ ฐานยังเป็นฐาน 10 เหมือนเดิม
ก็เดี๋ยว เดี๋ยว
ฐานยังเป็นฐาน 10 เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็หารกันให้เรียบร้อย ก็จะเป็นล็อก
ผ่าตัดบาดแผลบนหัวหน้า
2 ฐาน 10 ครับ
ที่มี
อันนี้ก็จะได้เป็นล็อกฐาน 10 ตรงกับ
ฉันก็
ที่โจทย์ถามแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอบเวลาตอบก็ตอบแค่เลข 2 ตัวเดียวนะครับ เพราะเขาถามหาเฉพาะเลขข้างหลังล็อก ข้อนี้ก็เลยตอบ 2 นะครับ
เพราะว่าถ้ามันไม่ถึงมันก็จะควบคุมความร้อนไม่ได้ ค่ะ